อ่ะ อ่ะพี่น้อง อ่ะ กิน นี่ก็หลังจากกลับมาต่างจังหวัดแล้วเนาะก็ เพิ่งตื่นครับก็ อ่ะกินมาม่าครับ มาม่าเขาเรียกว่าเป็นมาม่าจากมาเลเซียครับว่าเผ็ดมากครับเพราะว่าเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเผ็ดแค่ไหนนะครับเส้นเบอเริ่มเลยครับ อ่ะ กินกันพี่น้อง หอมมากเลยหอมซอสอ่ะ อร่อยอร่อยใช้ได้ เส้นเริ่มเลย ครับ บอกเลยว่าจวด พวกที่แบบกินเหล้ามาแห้งๆอะไรพวกนี้เนาะ ครับเนี่ย คักคือเก่า นะ คักคือเก่าพี่น้อง เด้อ สวัสดี ช่องชาชาวิทออนไลน์ด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรครับ มาม่ามาเลเซียครับ วันนี้ไม่ขี้เกียจทำกับข้าวครับวันนี้ นี่อะไรมาเอาละมาม่ามาเลเซียนี่ครับ วิ่งไปเซเว่นแล้วก็มาต้มน้ำนะครับวิธีการวิธีการก็คือ เอามาม่าครับ ใส่หม้อต้มแล้วก็ต้มน้ำต้มน้ำเสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้งนะครับ เอาเฉพาะเส้นมาม่านะครับแล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงแล้วก็งานิดนึงนะครับลงไปครับพริกนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วดำเนาะซีอิ๊วดำนิดนึงนะครับ รสชาติออกมาโอ้โห หวานมันๆนะครับมีงาด้วย อืม ครับ มีงาด้วย แซ่บนัว อืม เข้าท่า อืม ถ่ายกันขึ้นมาม่าครับ กลับขึ้นมาจาก ต่างจังหวัดเนาะ ครับตรงนี้ก็พักร้อนครับ เลยมานั่งกินมาม่าเพิ่งตื่น เมื่อคืนครับ ขับรถประมาณเก้าชั่วโมงครับ มาถึงกรุงเทพนี่ก็ ประมาณห้าทุ่มครึ่งครับ ออกจากบ้านมาประมาณ สองโมงสองโมงครึ่งบ่ายสองโมงครึ่ง ขับมาเรื่อยๆครับมาเส้นแถวลพบุรีครับชัยภูมิ อร่อยอร่อย เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน กินมาม่ามาเลเซียครับ รสชาติถูกปากผมนะผมว่า ออกแบบรสชาติแบบได้กลิ่นซอสนะ เผ็ดนิดๆเส้นใหญ่ หวานหน่อยๆนะครับ เส้นก็นิ่มมากนะครับ เส้นนิ่มมาก ส่วนใหญ่ผมกินมาม่าก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้ผมจะเน้นแบบน้ำน้อยๆกับคลุกคลิกน้ำคลุกคลิก ด้วย แซ่บคือเก้า สำหรับใครที่ไม่กินเผ็ดก็ หรือกินเผ็ดไม่ได้ไม่ควรกินนะครับเพราะเผ็ด เผ็ดเผ็ดใช้ได้ครับ เผ็ดใช้ได้เผ็ดใช้ได้ กินต่อครับหลังจากน้ำเย็นๆแล้วก็ ตื่นแบบง่วงงงเงงงเงขึ้นมาอ่ะสดร้อนๆน้ำคลุกคลิกแล้วก็เผ็ดๆยอด อันนี้ข้าวเช้า <laughs> เป็นมาม่าวันนี้ ทำกับข้าวช่วงเช้าครับ อากาศก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะพี่น้อง ห้องคือเก่า กรุงเทพปทุมธานีปริมณฑลนี่ก็ ร้อน ครับ ร้อนเหมือนเดิมลมไม่มีเลย เก้าโมงสิบโมงลมก็ไม่มีเลย อากาศนิ่งมาก ถามว่าอร่อยไหมดูครับ หมดถ้วย ชื่นใจ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ